สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีงานของรัฐบาลและก็มีภารกิจของผมและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายท่านนะครับที่อยากจะได้มีการถ่ายทอดพูดคุยเล่าให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบในรายการนี้ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะครับ <coughs> ผมได้ พาคณะรัฐมนตรีที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งหลังจากมีการปรับคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับในการ ถวายสัตย์ปฏิญาณนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีกระแสพระราชดำรัสซึ่งมีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติงานของคณะรัฐมนตรีไม่เพียงเฉพาะรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นผมก็ได้จัดให้ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้จัดพิมพ์กระแสพระราชดำรัสเพื่อเผยแพร่แก่คณะรัฐมนตรีน้อมนำรับใส่เกล้าไปปฏิบัติ สาระสำคัญนั้นพระองค์ท่านได้ รับสั่งนะครับว่าให้รัฐมนตรีนั้นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละและทุ่มเททำงานเพื่อส่วนรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นท่านได้รับสั่งครับว่าจะต้องไม่มีการแข่งแย่ง และเวลาที่มีผู้ใดเข้ามาขัดขวางการทำงานนั้นอย่าใส่ใจคนที่ขัดขวางนะครับแต่ให้ใส่ใจงานที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ซึ่งกระแสพระราชดำรัสนี้ ผมได้กำชับให้รัฐมนตรีทุกท่านนะครับน้อมนำรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมเพื่อยึดถือปฏิบัติเพื่อการทำงานให้ งานของรัฐบาลนั้นมีประสิทธิภาพและมีความโปร่งใสต่อไป สัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ผมได้พบกับพี่น้องประชาชนในรายการนี้นะครับผมได้เดินทางไปที่เวียดนามครับไปร่วมประชุมในเวทีเศรษฐกิจโลกซึ่งจัดขึ้นเป็นการ จัดเวทีในส่วนของเอเชียตะวันออกนะครับ ที่ตัดสินใจเดินทางไปเพียงครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับก็เพราะว่า ในช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบนั้นเนี่ยผมต้องยกเลิกภารกิจการเดินทางไปต่างประเทศหลายครั้ง ขณะเดียวกันเนี่ยชาวโลกและก็ชาวต่างประเทศนั้นให้ความสนใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีเพราะว่ามีผู้นำของกลุ่มประเทศอาเซียนโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของเวียดนามเองซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม นายกรัฐมนตรีกัมพูชาลาวและพม่าได้ร่วมประชุมด้วยนะครับโดยการเดินทางไปนั้นเนี่ยครับผมได้มีโอกาสพบปะ พูดคุยนะครับทั้งในส่วนที่เป็นการประชุมเองทั้งในส่วนที่เป็นการสนทนากันนอกรอบหลายหลายหลายเรื่องนะครับกับบุคคลหลายท่านซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก เริ่มต้นจากการที่ได้เข้าร่วมประชุมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในอนุภูมิภาคนี้นะครับซึ่งประเทศไทยเองนั้นเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับการได้ไปยืนยันถึงความพร้อมและความสำคัญที่ประเทศไทยยังเดินหน้าในเรื่องของการเชื่อมโยงอนุภูมิภาคนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการภายในประเทศของเราทั้งในเรื่องของรถไฟทั้งในเรื่องของถนนที่จะเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเพิ่มพูนโอกาสให้กับพี่น้องของเราด้วยพี่น้องในประเทศเพื่อนบ้านด้วยในการพัฒนา ในอนุภูมิภาคนี้เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนนะครับซึ่งเข้าไป ร่วมประชุมในเวทีเศรษฐกิจโลกที่เวียดนามครั้งนี้มากทีเดียวนะครับแล้วก็แผนในการที่จะทำเรื่องนี้เราก็ได้ย้ำครับว่าเป็นการพัฒนาซึ่งจะต้องคำนึงถึงความยั่งยืนในเรื่องของทรัพยากรด้วย ผมได้มีโอกาสพบปะหารือนะครับกับเลขาธิการอังถัดดร.สุประชัยพานิชภักดิ์เลขาธิการอาเซียนดร.สุรินทร์พิศสุวรรณครับ นอกเหนือจากการที่จะได้เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ได้ให้ทั้งสองท่านนั้นเนี่ยครับได้ช่วยทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าในส่วนของเลขาธิการอาเซียนเองอาเซียนได้มีการออกแถลงการเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับให้การสนับสนุนแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับประเทศไทย ในการที่จะนำความสงบเรียบร้อยในกลับคืนสู่บ้านเมือง <coughs> ซึ่ง หลังจากนี้ไปนะครับทางอาเซียนเองก็ยังให้ความสนใจติดตามกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ผู้นำหลายประเทศครับในช่วงของการสนทนาเป็นการส่วนตัวนะครับก็ได้มีการพูดถึงว่า <coughs> ต้องการที่จะเห็นเสถียรภาพในประเทศไทยนะครับเพราะว่าห่วงใยว่าหากบ้านเมืองของเรานั้นยังคงมีความ วุ่นวายมีความไม่สงบต่อไปนั้นก็จะกระทบไม่เพียงแต่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านและก็ศักยภาพของภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นดร.สุประชัยก็ดีดร.สุรินทร์ก็ดีนะครับก็รับที่จะนำเอาสิ่งที่เราได้บอกเล่านะครับแล้วก็สิ่งที่เรากำลังดำเนินการในเรื่องของแผนปรองดองซึ่งผมจะได้พูดถึงต่อไปนั้นเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับประชาคมโลกทราบนะครับก็เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับประเทศไทยอีกทางหนึ่ง นอกจากนั้นครับทางเวทีเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็จัดให้ผมได้ มีการสัมภาษณ์หรือสนทนาพิเศษบนเวทีนะครับแล้วก็มีนักลงทุนผู้สนใจเข้าร่วมหลายร้อยคนครับ ได้สอบถามถึงเหตุการณ์และสอบถามถึงแผนปรองดองนะครับซึ่ง การตอบสนองนั้นเป็นไปด้วยดีนะครับมีความเข้าใจที่ดีขึ้นต่อเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพของประเทศซึ่งผมได้ไปเน้นย้ำ นะครับถึงความสามารถของคนไทยสังคมไทยและเศรษฐกิจไทยนะครับที่ผ่านเหตุการณ์ยากๆแต่ว่าสามารถที่จะรักษาความต่อเนื่องในเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็ดี และก็ความรวดเร็วในการที่เราเริ่มระดมกำลังต่างๆในทุกภาคส่วนของสังคมในการเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆฟื้นฟูบ้านเมืองประเทศชาติของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็มีการรวมตัวผ่านเครือข่ายต่างๆนะครับโดยเฉพาะเครือข่ายทางสังคมในระบบอินเทอร์เน็ตนั้นก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ ทำให้ ชาวต่างชาตินะครับก็ให้ความสนใจกับการทำงานและก็กระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยเพื่อฟื้นฟูประเทศของเรา นอกจากนั้นครับยังได้ใช้โอกาสนี้พบปะกับ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะครับซึ่งทำหน้าที่ประจำอยู่ในภูมิภาคนี้ตอบคำถามทุกคำถามนะครับที่เขามีความสนใจ แล้วก็ยังมีการเชิญผู้สื่อข่าวนะครับซึ่งเข้ามา ทำงานกันในส่วนของอาเซียน News Network นะครับซึ่งเข้ามา เดินทางมาประเทศไทยในช่วงปลายสัปดาห์ก็ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยชี้แจงกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลังจากที่เราได้มีโอกาสชี้แจงได้ถี่ขึ้นนะครับแล้วเหตุการณ์บ้านเมืองนั้นเริ่มสงบแล้วก็เข้าสู่ความเป็นปกตินั้นก็จะทำให้ต่างชาตินั้นมีความเชื่อมั่นต่อสถานการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับความจริงแล้วในเรื่องของการค้าการลงทุนนั้น ส่วนใหญ่ก็เดินไปได้ตามปกตินะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการเร่งรัดฟื้นฟูซึ่งรัฐบาลก็มีแนวทางที่ค่อนข้างชัดนะครับว่าการฟื้นฟูการท่องเที่ยวนั้นเราเริ่มจากการให้แรงจูงใจแล้วก็มีมาตรการฟื้นฟูในเรื่องของการเดินทางภายในประเทศก่อนก็พูดง่ายๆก็คือกระตุ้นให้คนไทยเนี่ยครับ เที่ยวไทยนะครับเพื่อทำให้เห็นความชัดเจนนะครับถึงความสงบและก็ศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวและจากนั้นการดำเนินการในเรื่องการตลาดกับต่างประเทศที่จะชักจูงให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางกลับเข้ามานะครับเป็นสภาวะปกตินั้นก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจครึ่งวันที่ประเทศเวียดนามนั้นเนี่ยผมถือว่าน่าพอใจนะครับกับการที่ได้มีโอกาสชี้แจงทั้งกับกลุ่มนักลงทุนทั้งกับกลุ่มนักธุรกิจ ที่ได้เดินทางไปพร้อมๆกับสื่อมวลชนต่างประเทศและก็แน่นอนที่สุดก็คือการได้มีโอกาสพบปะกับผู้นำทั้งในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศนะครับ สำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นความสนใจส่วนใหญ่ก็จะมุ่งมาที่เรื่องของการเริ่มต้นในการขับเคลื่อนแผนปรองดองนะครับผมขอเรียนครับว่า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้จัดให้มีพิธีทำบุญ5ศาสนาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ประเทศนะครับถือว่าเป็นการหลอมรวมจิตใจของผู้คนทุกศาสนานะครับในการเริ่มต้นที่เราจะมาฟื้นฟูและก็ช่วยกันนะครับทำให้บ้านเมืองของเรานั้นมีความสงบสุขนะครับแล้วก็เดินหน้าในเรื่องของแผนปรองดอง ผมก็ได้ทำจดหมายถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนนั้นมามีส่วนร่วมในการที่จะ ทำแผนปรองดองให้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าผมมีความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนเกือบทั้งประเทศเนี่ยครับ เป็นคนที่รักสงบอยู่แล้วต้องการที่จะเห็นประเทศไทยเดินไปข้างหน้า เราคงไม่สามารถที่จะปล่อยให้บ้านเมืองของเรานั้นมีแต่ความเกลียดชังความแตกแยกนะครับซึ่งไม่ใช่สิ่งที่จะสร้างอนาคตให้กับบ้านเมืองของเราหรือลูกหลานของเราได้เลย แล้วก็ที่สำคัญครับถ้าเราปล่อยให้มีเหตุการณ์ใดๆซึ่งสร้างความบอบช้ำเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาเยียวยาแก้ไขปัญหา ไม่ใช่เฉพาะภาพลักษณ์ไม่ใช่เฉพาะความเสียหายที่เกิดขึ้นในเรื่องของกายภาพครับแต่ว่าจิตใจของคนไทยด้วยกันเองนะครับทีนี้ในแผนปรองดองนั้นแต่ละด้านนั้นก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรนะครับผมอยากจะเรียนว่า ย้ำอีกครั้งนะครับว่าในแต่ละด้านนั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งสิ้น แต่วันนี้คงต้องอธิบายสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าความเข้าใจผิดในเรื่องของแผนปรองดองเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่น จะมีการวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งสองด้านเลยครับด้านหนึ่งก็บอกว่า มีคนก่อการร้ายมีคนทำความเสียหายให้กับบ้านเมือง รัฐบาลคิดจะไปปรองดองกับผู้ร้ายผู้ก่อการร้ายหรืออย่างไรนะครับอีกด้านหนึ่งก็มีเสียงบอกว่า ในขณะที่รัฐบาลพูดเรื่องแผนปรองดองนั้นเนี่ยทำไมมีข่าวคราวว่ามีการไปไล่ล่ามีการที่จะไป สร้างเงื่อนไขของความขัดแย้งไม่จบไม่สิ้นนะครับผมขอถือโอกาสย้ำอีกครั้งนะครับ สิ่งที่เป็นความตั้งใจของรัฐบาลและผมเชื่อว่าเป็นความปรารถนาของคนส่วนใหญ่ของประเทศก็คือว่า บ้านเมืองเราบอบช้ำมาจากปัญหาความขัดแย้ง ความขัด